โรงเรียนบ้านทิพนวด มุ่งจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ยึดคุณธรรมนำความรู้ ควบคู่เศรษฐกิจพอเพียง เคียงข้างชุมชน สู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เรียนดีมีความสุข ตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้อมูลโรงเรียน โรงเรียนบ้านทิพนวด ตั้งอยู่หมู่ที่ 5 ตำบลนาหนองไผ่ อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 170 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน ภายใต้การบริหารงานโดย นายพัทดลเจริญสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทิพนวด การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านทิพนวด ได้มีการจัดประชุมบุคลากร เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 เพื่อมอบหมายงานตามภารกิจโรงเรียน ดำเนินการจัดทำแผนการสอน สื่อการเรียนการสอน รวมทั้งกลุ่มงานทั้ง 4 ฝ่าย และภาระงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning มีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย นิเทศติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนการสอนของครูอย่างต่อเนื่อง และดำเนินการนิเทศภายในสถานศึกษา นำผลการนิเทศมาประชุม เพื่อร่วมสะท้อนผล หาแนวทางแก้ปัญหา เพื่อให้ครูจะได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียนในการพัฒนาผู้เรียนต่อไป อีกทั้งยังได้เตรียมความพร้อมของนักเรียนในการเข้าร่วมแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 เตรียมความพร้อมของนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในการสอบวัดระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาโอเน็ต การสอบ NT สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และการสอบ RT สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ด้านการจัดการสถานศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี มีการตรวจสอบนิเทศติดตาม ประเมินผลและรายงานผลการใช้เงิน ส่งเสริมข้าราชการครูเข้าพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และการออกติดตามนักเรียนที่ขาดเรียนให้กลับเข้ามาเรียน จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ปรับปรุงบริบทของอาคารสถานที่ต่างๆ ให้สะอาดน่าอยู่ ร่มรื่นและปลอดภัยต่อนักเรียน ครูได้จัดเตรียมความพร้อมของการเรียนและห้องเรียนเพื่อให้ห้องเรียนเป็นห้องเรียนคุณภาพ ในการจัดการเรียนการสอนแก่ผู้เรียน ฝ่ายบริหารงบประมาณการเงิน ได้จัดซื้อและเตรียมอุปกรณ์การเรียน โดยได้ดำเนินการแจกอุปกรณ์การเรียนภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อีกทั้งยังได้รับการจัดสรรงบประมาณรายจ่าย ประจำปีงบประมาณ 2568 ห้องน้ำห้องส้วมนักเรียนชาย 6 ที่ /49 จำนวน 1 หลัง ฝ่ายงานบริหารงานบุคคล ได้จัดให้มีครูเวรประจำวัน อบรมนักเรียนหน้าเสาธง ในการดำเนินกิจกรรมในช่วงเช้า เพื่อให้นักเรียนได้ตระหนัก และมีความพร้อมในมาตรการแผนเผชิญเหตุต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อีกทั้งยังได้รับการจัดสรรตำแหน่งนักการภารโรงรายใหม่เพิ่มเติมจำนวน 1 ตำแหน่ง ฝ่ายงานบริหารทั่วไป ได้ดำเนินการดูแลสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย บำรุงซ่อมแซมอุปกรณ์ให้พร้อมใช้งานได้เสมอ ตรวจสอบจุดเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อนักเรียน จัดระบบไฟฟ้าส่องสว่างให้เพียงพอ พื้นที่บริเวณรกร้าง ตกแต่งกิ่งไม้ ติดตั้งกล้องวงจรปิด เป็นต้น โรงเรียนบ้านทิพนวด จัดการศึกษาอย่างทั่วถึง พัฒนาคุณภาพการศึกษาให้ผู้เรียน เป็นคนดี คนเก่ง ใฝ่เรียนรู้ ควบคู่เทคโนโลยี ชุมชนประสาน บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ ภูมิใจในความเป็นท้องถิ่น และสนับสนุนการศึกษา ตามหลักธรรมาภิบาล มีจิตสำนึกรักความเป็นไทย เรียนดี มีความสุข และสร้างพลเมืองที่มีคุณภาพสู่สังคมสืบไป